ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็คลิปนี้ก็พบกับ คลิปที่ 4 นะ ก็ เดี๋ยวเราจะลองมาเซตสี background กันแล้วกันนะฮะ ก็ต่อไปนี้จะไปอาจจะไปทีละขยับทีละนิดทีละนิดนะฮะเพราะว่ามัน อาจทำให้หลงทางและงงได้นะฮะ ตอนนี้เรามีวิธีใส่ background นะฮะ เราจะเราลบไม่มีอะไรอยู่เลยแล้วกันนะฮะมีซะหน่อยก็ได้ โอเค เรามี P เป็น color red แล้ว เดี๋ยวเราจะอันนี้แล้วกัน อันนี้เพราะว่า body มันจะใหญ่กว่านะ เราจะใส่ background ให้ body นะ body แล้วก็ มาตามอย่างนี้เลยนะฮะ ทีนี้เราจะ ใส่ background color ให้ body นะฮะ ก็ background ขีด color นะฮะ แล้วก็ colon แล้วก็ sharp นะฮะก็ตามด้วยรหัสสี ทีนี้รหัสสีเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปเลือกนะฮะ เทปละพาไปเลือก ไม่ได้รันอันนี้ เราไปเข้า Google แล้วกันนะ โอเค เรา ผมจริงๆมันมี เดี๋ยวแป๊บนึงดีกว่า เดี๋ยวโชว์ให้ดูก่อน คือจริงๆ ถ้ายังไม่ใส่รหัสสี จริงๆ ใส่เป็นสมมุติเป็น blue เป็นชื่อสีได้เลยนะฮะ ถ้าคุณพอจำชื่อสีได้นะ ว่าภาษาอังกฤษเขียนยังไง ก็เรารันมาปุ๊บก็จะเห็นว่ามันเป็นชื่อสีอย่างนี้เลย มันจะเป็นสีตามที่เราพิมพ์ลงไปเลย ทีนี้ มันจะมีปัญหาคือมันจะมีวิธีใส่ พิมพ์ชื่อแล้วอย่างหนึ่ง จะมีอีก2วิธีที่จะใส่นะฮะ ก็เป็น RGB เนี่ยนะฮะ มันจะให้พิมพ์ เดี๋ยวผมสอนใส่วิธีนี้แล้วกันเดี๋ยว เพราะว่า เผื่ออยากจะได้กัน โอเค เราเสิร์ชไปว่า RGB code html นะฮะ เข้า html color ลิงก์แรกเลยนะฮะ โอเค เรามาดู มันจะมี สีให้เลือกมากมายเนี่ย ทีนี้มันอาจจะไม่สะดวกนิดนึง เมื่อกี้เราจะมีวิธีแบบ เดี๋ยวเราจะพิมพ์เลขฐาน 16 นี้เข้าไป แต่ว่ามันจะมีอีกแบบคือพิมพ์เป็น RGB สมมุติเราใส่เข้าไปเป็น RGB นะฮะ เดี๋ยวเรากลับมาที่ Notepad ของเรา css นะฮะ ทีนี้สมมุติเราใส่ไปเป็น นี่เลย RGB วงเล็บแล้วก็ 255 0 ขั้นด้วย แล้วก็ 0 แล้วก็ขั้น แล้วก็ 0 นะฮะ คือ ในเนี้ยจะใส่ได้ 0 ถึง 255 นะฮะ ก็แล้วแต่ว่าอยากใส่แบบไหน เราก็มาดู เอาเลยว่า ว่ามัน RGB มันเท่าไหร่นะฮะ มันจะเป็นโค้ดของสีนะฮะ ซึ่ง มันเป็นวิธีที่ค่อนข้างจะยุ่งยากนะสำหรับ ที่ผมคิดเนี่ย เดี๋ยวจะเอาเลขฐาน 16 ไปใส่ดีกว่า ผมว่าวิธีนี้ ดีที่สุดแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปที่เว็บที่เลือกนะฮะ โอ้ เข้า Google ก่อน แป๊บนึงนะขอ set home page เป็น Google แป๊บนึงนะฮะ set home page ที่ พอดีไม่ค่อยได้ใช้ Firefox เท่าไหร่นะ โอเค เราเข้าไปที่ color scheme C O L O เว้นวรรค S C H E M E นะฮะ enter เข้าไป ก็จะเห็น color scheme designer com นะฮะ เข้าไป อันนี้เราจะเลือก มันจะมีเหมือนโทนสีให้เลือกนะฮะ มาแบบนี้เลย สมมุติว่า เราจะเอาสักอันหนึ่ง ทีนี้เราลองปรับหมุนตรงนี้ดูนะฮะ เราอยากได้โทนสีแบบไหน มันจะปรับได้เยอะแยะนะฮะ จริงๆ ปรับแบบนี้แล้วยังจะมี adjust scheme ปรับเป็นโทน โอ้ มันเยอะนะฮะ คือมันจะ เหมือนกับว่ามันจะเอา ที่มันเข้ากันได้มาให้เราดูนะฮะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนคิดอะไรไม่ออกเหมือนอย่างผมนะฮะ ต้องบอกว่าอย่างผม แล้วไม่รู้ว่าแล้วแต่คนอื่นเขาจะยังไงนะฮะ เดี๋ยวลองปรับดูนะ High Contrast อะไรอย่างนี้ Color List นะฮะ โอเค สมมติว่าเรา มันจะมีแบบ mono มี compio มันเยอะมาก คือมันเยอะ คือสำหรับคนคิดอะไรไม่ออกอย่างผมเนี่ย ค่อนข้างจะเหมาะกับเว็บนี้มากฮะ มี random ให้ด้วยอะไรอย่างนี้ เราลองเอาสักอันดีกว่า เราลองดูเนี่ย Light Page S X ผมขอเป็นสี ม่วง เอาแดงอย่างนี้แล้วกัน ประมาณนี้นะฮะ ลอง Light Page Example มันจะทำ หน้าเพจขึ้นมาเพื่อลอง preview ให้เราดูนะฮะ โอเค เราก็จะเห็นว่าถ้าสีที่เราเอามาทำเนี่ย มันก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้คือเว็บแบบง่ายๆโง่ๆที่สุดเลยนะฮะ ลอง Dark Page Example ก็จะเป็นเหมือนโทนดำมืดอย่างนี้นะฮะ ก็ลองเอาที่ชอบดูแล้วกันนะฮะ ทีนี้เราจะเอาโค้ดเนี่ยตามเนี้ยไปใส่ เห็นนะฮะ พอเราเอาเมาส์ชี้เนี่ย มันจะเห็นมีโค้ดขึ้นตรงนี้นะฮะ โอเค แต่ว่าพิมพ์ตรงนี้มันก็ไม่ค่อยถนัด เรามาดู color list นะฮะ โอเค เรามาดูโทนสี เราจะเอาสีไหนเป็น background ละ เราเอาสีไหนไปเป็นไอ้นู่นนี่นี่ก็ว่ากัน อย่างผมจะเอาสีD7 เนี่ยนะฮะ สี primary color สีหลักก็ผมจะ copy อันนี้ไปนะฮะ โอเค เรากลับมาที่ Notepad พัดๆนะฮะ ใน background color เนี่ยเราเปลี่ยนเป็น เราเปลี่ยนเป็น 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 Sharp แล้วก็วางโค้ดสีที่เราได้มานะฮะ มันจะเป็นเลขฐาน 16 นะฮะ โอเค เราลองกลับมา run ที่อันนี้ของเรา ก็เห็นว่าสีเนี่ย เปลี่ยนไปตามที่เราต้องการแล้วนะ อันนี้ก็ <laughs> hello ยังอยู่นะฮะ โอเค ทีนี้เราลองมา คือมันไม่ใช่ว่า body อย่างเดียวนะฮะที่สามารถที่จะใส่สีได้นะฮะ คือ background สี background นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น P จริงๆก็ใส่ได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะขอเปลี่ยน color ของ paragraph นะฮะ เป็น white แล้วกัน เดี๋ยวเราลองมาสร้างอะไรเพิ่มอีกนิดนึงก็อย่างเช่น h1 โอเค h1 ก็เป็น head นะฮะ ก็ เป็น โอเค heading ครับ heading โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราขอ ทำ heading ไปอันหนึ่งนะฮะเดี๋ยว แล้วอันนี้ก็สร้าง css พิมพ์ h1 ไปสำหรับ h1 เป็น color ขาว เป็น white ขาวเหมือนกันนะฮะ หรือว่าจริงๆ color นี่ก็ใส่เป็นโค้ดสีได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวขอลองดูหน้าเว็บก่อน สมมุติว่าเราจะเอา สี เดี๋ยวลอง light page example อันนี้มันพิมพ์ด้วยสีดำ น่าสนใจ ลอง dark page พิมพ์ด้วยสีขาว โอเค พิมพ์ด้วยสีขาวนะฮะ เราลองเอา เดี๋ยวผมจะเอาสีอันนี้ ให้ heading เอาอันนี้แล้วกันสีชมพู เข้มนิดนึง แล้วก็สีชมพูอ่อนจะเอาให้ paragraph นะฮะ โอเค เราต่อกันเลย color นี้คือตัวหนังสือที่เขียนลงมานะฮะ เราก็ ก๊อปคำว่า background ขีด color มาได้เลย นะฮะ เราก็แทนลงไป โอเค paragraph ผมจะให้อีกสีหนึ่งก็ คือไม่จำเป็นต้องใส่บนใส่ล่างอะไรนี้ครับ css คือยังไม่ต้องอะไรอย่างนั้นนะฮะ โอเค copy มา โอเค ใส่เข้าไป เราเซฟนะฮะ แล้วก็รันดู ก็จะเห็นว่ามันก็จะ มีสีสันตามที่เราทำมาแล้วนะฮะ โอเค คลิปนี้ก็คงจบเท่านี้ก่อน โอเคครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะเจอ background เป็นแบบ Image นะฮะ Image โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ